สวัสดีค่ะ เนื่องจากวันครูที่ผ่านมานะคะ ไม่มีโอกาสได้กราบครูบาอาจารย์ทุกท่านเลย เนื่องจากภาระหน้าที่ในการทำงานนะคะ ก็ขอใช้พื้นที่เล็กๆ ตรงนี้ในการขอบคุณครูบาอาจารย์ทุกท่านนะคะ ที่ได้สอนแล้วก็ให้ความรู้ต่างๆ ในการที่จะทำงานอาชีพนี้นะคะก้าวเปิดร้านสักคิ้ว สักปาก สักขอบตาพวกนี้ค่ะ เป็นอาชีพที่ก้าวค้นพบแล้วว่าก้าวรักแล้วก็ชอบอาชีพนี้มากๆนะคะ เพราะอยากจะอยู่ในสายอาชีพนี้ได้นานๆนะคะ แต่ทีนี้ว่าการทำงานทุกอย่างเนี่ยมันก็ต้องมีปัญหาของมันนะคะ แต่ทีนี้หลังจากที่เจออาจารย์นกแก้วเดี๋ยวนะปัญหาต่างๆนะคะ มันหมดไป มันกระจ่าง มันไขข้อข้องใจทุกอย่าง ก้าวได้ความรู้ได้เทคนิคของการทำงานจากอาจารย์นกแก้วเยอะมากๆค่ะ ตอบโจทย์มากๆ กระจ่างในทุกๆเรื่องนะคะ อาจารย์ให้ความรู้เยอะจริงๆค่ะ อาจารย์น่ารักมากๆ ใจดีมากๆ ประสบการณ์ทำงานของอาจารย์10 กว่าปีที่ผ่านมาเนี่ย อาจารย์สอนแล้วก็ถ่ายทอดให้ลูกศิษย์ทุกๆคนนะคะ อาจารย์ไม่กักไม่ห่วงวิชา ไม่ห่วงความรู้เลยค่ะ แกเป็นคนน่ารักจริงๆ สัมผัสได้แกจริงใจมากๆเลยค่ะ ก็ถ้าหากไม่มีอาจารย์นกแก้วเนี่ยก็ยังไม่แน่ใจนะคะว่าจะอยู่ในสายอาชีพนี้ได้อีกนานได้อีกยาวนานแค่ไหนนะคะ เพราะว่าการทำงานทุกอย่างมันก็มีปัญหาของมัน แต่ว่าตอนนี้ไม่กลัวแล้วค่ะ ปัญหาทุกอย่างมันเป็นแค่เรื่องเล็กๆ มันเป็นแค่เส้นผมบังภูเขา หลังจากที่ได้เจออาจารย์นกแก้ว ณ โอกาสนี้ก็อยากจะขอบคุณอาจารย์นกแก้วมากๆเลยที่ให้ความรักแล้วก็เมตตาลูกศิษย์คนนี้ ด้วยความรักและความจริงใจค่ะ ขอบคุณอาจารย์นกแก้วมากๆเลย อาจารย์แบบน่ารักที่สุดเลย อยากจะบอกว่ารักอาจารย์มากๆค่ะ